คุณผู้ชมคะทางด้านตำรวจฝ่ายปกครองนะคะได้ร่วมกันกับหน่วยสืบสวนแห่งนาวิกโยธิน ประชาสัมพันธ์ถึงแอปพลิเคชันนะคะแจ้งเหตุดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลตรุษจีน พร้อมทั้งมอบส้มอวยพรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงนะคะได้ปล่อยแถวดูแลความปลอดภัยและป้องกันเหตุภายในถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนพร้อมวางกำลังเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเอาไว้ตามจุดเสี่ยงต่างๆเพื่อความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาพักผ่อนในเมืองพัทยาโดยเฉพาะถนนคนเดิน Walking Street ทางนี้ก็ยังมีความใส่ใจถึงความสำคัญของเทศกาลตรุษจีนนะคะได้นำส้มค่ะซึ่งมีความหมายสื่อถึงความเป็นสิริมงคลมอบให้กับนักท่องเที่ยวแทนคำอวยพรพร้อมกันนี้ก็ยังแจกใบปลิวนะคะประชาสัมพันธ์ถึงแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police ที่นักท่องเที่ยวนั้นสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว
ส่วนที่ร้านปูบูติกบริเวณลานโพนาเกลือนะคะก็พบว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยอินกับบรรยากาศต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยการตกแต่งร้านด้วยเสื้อผ้าสีแดงชุดจีนชุดกี่เพ้าซึ่งตลอดทั้งวันก็พบว่าลูกค้าเข้าออกร้านอย่างต่อเนื่องค่ะทางด้านนางสนธยาศรีบานเย็นเจ้าของร้านปูบูติกเจ้าแม่เสื้อผ้าตามเทศกาลเปิดใจบอกว่าทางร้านให้ความสำคัญกับเทศกาลตรุษจีนค่ะเพราะว่าเป็นเทศกาลที่ประชาชนจะนิยมเลือกซื้อเสื้อผ้าสีแดงหรือว่าชุดสไตล์จีนเช่นชุดกี่เพ้ามาใส่ทางร้านก็จะเปิดขายไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มของทุกวันเลยนะคะเนื่องจากว่าคนเลิกงานเขาก็จะได้มีโอกาสมาเลือกซื้อเสื้อได้ด้วยตนเองภาพรวมในการจำหน่ายชุดจีนสีแดงในช่วงนี้เนี่ยพบว่าขายได้เรื่อยๆค่ะแต่ก็ไม่ดีเท่ากับปีที่ผ่านมาทั้งที่น่าจะมีผลมาจากวันตรุษจีนในปีนี้อยู่ในช่วงเดียวกันกับปีใหม่ก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องประหยัดมากขึ้นสำหรับสีที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือสีแดงค่ะเนื่องจากเป็นสีแห่งความมงคลแล้วก็โชคดีค่ะ
ไปดูแสงสีกันหน่อยค่ะที่สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีนะคะมีการตกแต่งสถานที่อย่างสวยสดงดงามทีเดียวค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนโดยได้ประดับไฟหลากสีสันจัดพื้นที่ให้เป็นจุดถ่ายภาพสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาเยือนโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะที่มาถ่ายภาพเก็บความทรงจำในบรรยากาศที่งดงามแบบนี้โดยก็จะมีน้องช่างภาพนะคะเป็นน้องช่างภาพมืออาชีพค่ะมาบริการถ่ายภาพให้กับผู้ที่สนใจด้วยใครที่ต้องการเก็บภาพความสวยงามของสถานที่หรือว่าความประทับใจในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะก็สามารถแวะเวียนไปได้ค่ะทั้งนี้ในทุกๆปีนะคะสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีจะมีการจัดตกแต่งสถานที่รับเทศกาลตรุษจีนทั้งการประดับโคมไฟ มุมถ่ายรูป โดยเปิดให้ประชาชนนะคะได้เข้ามาเก็บภาพได้ค่ะ ซึ่งหนุ่มสาวส่วนใหญ่นะคะ แน่นอนละค่ะ ต้องแต่งกายเข้ากับธีมหน่อยนะคะชุดกี่เพ้าชุดเครื่องแบบสไตล์จีนมาครบค่ะ
ค่ะ
เต็มที่ทีเดียวนะคะ มาถ่ายรูปกันได้นะคะ หากว่ามาในช่วงของ2 ทุ่มเนี่ยแหมมืดสนิทพอดี
ใช
แสง่สีสวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็มาถ่ายกันนะคะ เพราะว่าแสงสวยมากๆ เหมาะแก่การเก็บภาพค่ะ
ส่วนที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ โดยคุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยานะคะ ก็จัดใหญ่จัดเต็มขบวนคาร์นิวัลช้างเชิดสิงโต บรรยากาศคึกคักต้อนรับการท่องเที่ยวอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ก็มีผู้ร่วมขบวนมากกว่า 70 ชีวิตนะคะ พร้อมกับน้องช้างเนี่ยมาร่วมแจกส้มต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันอย่างสนุกสนานค่ะ กิจกรรมดังกล่าวจัดเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ต่างชาติ รวมไปถึงชาวไทยเชื้อสายจีน นักท่องเที่ยวจะได้มีการกราบไหว้ขอพรพระสังกัจจายเป็นเทพเจ้าแห่งความสุข ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่ง พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เจ้าแม่กวนอิมเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตา พระพรหมเป็นเทพผู้ประทานพร แล้วก็ใหม่ล่าสุดค่ะ รูปปั้น 12 นักษัตริย์จีนเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะ